การประปานครหลวงเตือนประชาชนอย่าลงเล่นน้ำช่วงสงกรานต์ในคลองประปา เนื่องจากอาจก่อให้เกิดอันตรายและยังมีโทษทั้งจำและปรับ นางชวินาวิรัตโยสิน ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรการประปานครหลวง หรือกปน.กล่าวว่า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้มีการจัดกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์หลายจุด ทางกปน.ให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยว ในสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ จึงขอความร่วมมือประชาชน งดการเล่นแป้ง และการใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ และไม่ลงเล่นน้ำในคลองประปา เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของน้ำดิบที่จะนำมาผลิตน้ำประปาสำหรับการอุปโภคบริโภค และป้องกันอันตรายในชีวิตและทรัพย์สิน เนื่องจากคลองประปามีความลึกถึง หก เมตร และคันคลองค่อนข้างชัน อีกทั้งยังเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอีกด้วย เนื่องจากคลองประปาได้รับความคุ้มครองจากพระราชบัญญัติรักษาคลองประปา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งมีโทษทั้งปรับและจำคุกแก่ผู้ที่ฝ่าฝืน